Ich weiß das immer, was da ganz was Schönes. Mach die Foto.
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ สวัสดีนะคะทุกคน นี้แม่โทมัสพาเพื่อนๆออกมาเดินเล่น ชมวิวภูเขานะทุกคน เดี๋ยวยังไงแม่โทมัสถ่ายภาพให้ดูนะคะ ที่นี่ไม่ใช่เยอรมันนะ เป็นออสเตรียนะ แม่โทมัสพาพ่อโทมัสขับรถมาเที่ยวภูเขาที่ออสเตรีย ที่ Kleinwalsertal นะคะทุกคนนะ ภูเขาสวยค่ะทุกคนนะ แม่โทมัสจะเดินขึ้นไปนั่นน่ะนะ แม่โทมัสให้ดูด้านหลังแม่โทมัสนะ อาจจะเก็บภาพไม่ได้นะทุกคน แดดสว่างมากนะ แม่โทมัสก็จะถ่ายโซฟิลนิดนึง เดี๋ยวยังไงแม่โทมัสเก็บภาพบรรยากาศ มาฝากเพื่อนๆทุกคนนะ รับชมไปกับแม่โทมัสนะ วิวภูเขาอะทุกคนนะ สวย บรรยากาศดีค่ะนะ เนี่ย บ้านโรงแรมก็จะอยู่ในนั้นนะทุกคน สำหรับคนมาเที่ยวเขานะ มาพักผ่อนนะทุกคนมาอีกเมืองหนึ่งหรือจะมาอีกจังหวัดหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย ที่อยากจะมาพักแบบอยู่แบบชนบทแบบภูเขาอะไรอย่างเงี้ยทุกคนนะ เนี่ยค่ะ เดินไปเรื่อยๆค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวยังไงแม่โทมัสเก็บภาพบรรยากาศให้เพื่อนๆดูนะ ข้างล่างเขาตัดหญ้านะทุกคนเสียงก็จะรบกวน โอเคค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวเดินยังไงเดินเล่นกับแม่โทมัสนะ เดินไปเรื่อยๆค่ะ แม่โทมัสเห็นอันไหนที่สวยงามแม่โทมัสก็จะถ่ายภาพไปเรื่อยๆนะ ให้เพื่อนๆดูเนี่ยค่ะหญ้าเขียวนะคะทุกคนที่เนี่ยเขาจะตัดหญ้าเขียวเหมือนคล้ายๆกับสนามกอล์ฟนะคะทุกคนแต่ไม่ใช่นะคะดูสิ ทุกที่นะคะหน้าร้อนอ่ะ มันจะไม่รกนะทุกที่น่ะ สีเขียวเห็นไหมคะเพื่อนๆหญ้าเขาน่ะ ยิ่งกว่าสนามกอล์ฟนะทุกคนโอเคนะคะ เดี๋ยวแม่โทมัสเดินเดินไปเรื่อยๆค่ะ เห็นตรงไหนสวยแม่โทมัสก็จะเก็บภาพให้เพื่อนๆดูนะคะ รอรับชมค่ะ บ้านไม้นะทุกคนแบบโบราณอ่ะ ขายของขายพวกสแตมป์ขายพวก โปสการ์ดนะทุกคนนะ เขียน อันนี้ป่าเดินไปข้างหน้านะทุกคน เดินออกหน้าแม่โทมัส เขาบอกว่าอย่าให้แม่โทมัสถ่ายเขานะ ถ้าถ่ายเขาโกรธเขาบอก แม่โทมัสก็บอกไม่ถ่ายแต่แอบถ่ายนะทุกคน นะให้ดูกันนะ เมืองนี้แม่โทมัสมาบ่อยนะคะเพื่อนๆเนี่ย ให้จะอยู่กันตีนภูเขานะคะเพื่อนๆหน้าหิมะก็สวยอีกแบบหนึ่งนะ หน้าร้อนก็จะสวยอีกแบบหนึ่ง ถ่ายให้เพื่อนๆดูค่ะนะ เนี่ย ที่ออสเตรีย Kleinwalsertal จะประมาณนี้เพื่อนๆภูเขาลูกใหญ่นะคะกล้องแม่โทมัสน่ะ ไม่ได้โทนนะคะเพื่อนๆก็ยังเต็มจอค่ะ เดี๋ยวจะบอกให้ป๋าเดินกลับแล้วค่ะ ไปนั่งกินกาแฟแม่โทมัสเดินเหนื่อยนะทุกคน นั่งพักผ่อนไปแล้วรอบหนึ่งนะทุกคน แต่ป๋าอยากเดินค่ะ ป๊าปี แกมาสลึก สุมค้าฟีดิ่งยะ แกมาสลึก เรียกนะคะ เรียกป๋าให้เดินกลับแล้วค่ะ แกมาสลึกสุมคาฟีดิง แม่โทมัสบอกให้เดินกลับนะ เดี๋ยวไปกินกาแฟบอก เหนื่อยอะทุกคนเดินไปเรื่อยๆอะนะ เดินไปเรื่อยๆเดินแล้วเหนื่อยอะเพื่อนๆอ่ะวิวสวยมาก ถ้าแม่คิดไกลคาเฟ่โอเค เห็นไหมคะทุกเพื่อน หญ้าเขาตัดเขียวมากค่ะทุกคนนะ ยิ่งกว่าสนามฟุตบอลสนามกอล์ฟอีกค่ะ นะให้เพื่อนๆดูอีก วิวนะทุกคน มาบ่อยค่ะแม่โทมัสอะมาที่นี่นะทุกคน มาทุกฤดูค่ะ ฤดู Herbst นะฤดูใบไม้ร่วง ใบไม้ร่วงก็จะสวยนะคะทุกคนใบไม้ฤดู Herbst อะ ใบไม้ร่วงนะคะทุกคนนะ เขียว มันก็จะเหลืองสวยนะทุกคนต้นไม้น่ะเดี๋ยวแม่โทมัสจะถ่ายให้ดู ช่วงฤดูใบไม้ร่วงนะ อันนี้เก็บแค่ช่วง summer นะทุกคน ถ้าเป็นหน้าหนาวก็อีกจะแบบหนึ่งนะทุกคนหน้าหนาวแม่โทมัสหน้า winter แม่โทมัสเคยถ่ายให้เพื่อนๆดูแล้วนะคะเห็นไหม หญ้าเขาเขียวมากอะเพื่อนๆเขาตัดหญ้ายิ่งกว่าสนามกอล์ฟนะที่เนี่ย ไม่ให้ตัดอะไรนะทุกคนตัดไปให้พวก ม้าพวก แพะพวกแกะพวกสัตว์นะคะที่เขาเลี้ยงน่ะ โอเคนะเดี๋ยวแม่โทมัสเดินกลับค่ะ แล้วไปหากาแฟกิน นะแม่โทมัสก็กินกาแฟเสร็จก็จะกลับบ้านนะทุกคน โอเคนะคะ ย้อนให้ดูอีกหน่อยนึง โอเคค่ะเพื่อนๆรับชมนะคะเดี๋ยวไปถ่ายที่ร้านกาแฟนิดนึงค่ะทุกคน วิวสวยค่ะเสียดายนะถ้าไม่ถ่ายให้เพื่อนๆดูอยากให้เพื่อนๆเห็นนะทุกคนนะ เพราะมันสวยจริงๆอ่ะอดถ่ายไม่ได้นะเพื่อนๆก็ต้องถ่ายให้เพื่อนๆดูอ่ะ นะ เหมือนเพื่อนๆได้มาเที่ยวกับแม่โทมัสนะคะ ทุกคนภูเขาสวยค่ะทุกคนธรรมชาติมากที่นี่นะ นะ เดี๋ยวไปเจอกันที่ร้านกาแฟนะ บนเขาน่ะ ว่าร้านกาแฟเขา จะแตกต่างกันที่ไหนนะจากเมืองไทย <laughs> โอเคค่ะ ไปกินกาแฟกับแม่โทมัส ร้านกาแฟนะคะทุกคนบนเขา เดี๋ยวแม่โทมัสจะพาพ่อโทมัสขึ้นไปนั่ง บนร้านกาแฟร้านนี้ทุกคนนะ เงียบด้วยอ่ะ นั่งกินกาแฟเสร็จก็จะกลับบ้านแล้ว ถ่ายให้เพื่อนๆดูนะคะวิวบรรยากาศ ลานจอดรถนะทุกคน หน้าร้านกาแฟ ที่จอดรถกว้างนะทุกคนนะ คนเขาจะรอนั่งรถบัสนะทุกคนกลับบ้านบางคนไม่ได้นั่งรถไม่ได้ขับรถส่วนตัวมาก็จะมีรถบัสเนี่ยทุกคนนะ ภาพ ภูเขานะทุกคน ก็จะมืดๆนะ ตอนนี้แม่โทมัสมาถึงร้านกาแฟแล้วนะร้านกาแฟ มันจะอยู่ติดกับภูเขานะทุกคนสวยมากเลยทุกคนแต่แม่โทมัสไม่สามารถถ่ายโซฟิวให้เพื่อนๆเห็นได้นะคะทุกคน ก็จะประมาณนี้อ่ะทุกคนนะ เนี่ยค่ะ วิวสวยค่ะทุกคน นะ เห็นเขาหน่อยๆนะทุกคน คนที่นี่ถ้าเข้าร้านก็ต้องมีนี่นะทุกคน เขาเรียก Impfpass คือสมุดวัคซีนนะทุกคนนะว่าเราได้ฉีดแล้วเราถึงสามารถมานั่งที่ร้านอาหารได้หรือไม่ร้านกาแฟถ้าเราไม่ได้ฉีดพวกนี้หมดสิทธิ์นะทุกคนโอเคนะทุกคน ไม่ได้ฉีดหมดสิทธิ์ ได้นั่ง พอดี
Was möchtest du?
กาแฟนะคะทุกคน แม่โทมัส กาแฟคูเคิลนี่มันเป็นของคนเยอรมันที่ต้องกินนะทุกคน ช่วงบ่ายๆเนี่ยทุกคนนะ แม่โทมัสก็สั่ง พ่อโทมัส แม่โทมัสก็จะกิน จะประมาณนี้ถ่ายให้ดูหน่อยนึงนะทุกคน เดี๋ยวโมโหเดี๋ยวโกรธให้แม่โทมัสนะทุกคน เนี่ย คือเขาไม่ชอบออกกล้องนะทุกคน กลัวคนอื่นจะเห็นนะทุกคนพ่อโทมัสอ่ะ วิวสวยค่ะแม่โทมัสให้ดูบรรยากาศนะคะทุกคน บรรยากาศเขาอ่ะ มันเป็นร้านกาแฟติดเขานะทุกคนเนี่ย
Oh, das heißt, oh,
ก็จะประมาณนี้อ่ะทุกคน นะคะ สวยค่ะ
Muss ich unterschreiben nachher? Ja, muss ich noch schreiben.
แม่โทมัสขอดื่มกาแฟ ลาเทียมาเคโต้นะทุกคนเดี๋ยวแม่โทมัสจะกลับเข้าบ้านนะ พาป๋าออกมาเดินเล่นวันนี้เดินไกลนะทุกคน เดินหลายกิโลน่ะ ดื่มกาแฟก่อนนะ ดื่มลาเทียมาเกโต้แล้วก็จะกลับเข้าบ้านนะทุกคน แม่โทมัสคลิปนี้แม่โทมัสพาเพื่อนๆออกมาเดินเล่นนะ ที่ออสเตรียกับแม่โทมัสดูวิวภูเขานะทุกคนด้านหลังสวยมากนะทุกคนนะมันเป็นโรงแรมบนภูเขานะทุกคน ขับขึ้นมาสูงนะเพื่อนๆโอเคนะคะแม่โทมัสฝากเพื่อนๆทุกคน กดไลค์ กดกระดิ่งให้แม่โทมัสด้วยนะคะกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้แม่โทมัสด้วยนะทุกคนกดแรงๆค่ะ เมื่อเราทุกคนจะไม่ได้เด้งออกจากกันนะทุกคน ฝากดูฝากชมวิดีโอของแม่โทมัสด้วยนะคะชื่อช่อง Phannee family ค่ะทุกคนโอเคนะคะคลิปนี้บ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ Auf Wiedersehen.